หายไปสามอาทิตย์เลยนะครับกับรายการเริ่มบ้านใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแก้วยังคงเป็นบ้านเก้าแล้วก็ไล่อัปเกรดตามที่แก้วได้ทำคลิปขึ้นบ้านใหม่อัปเกรดอะไรก่อนดีนะครับก็เราอัปเกรดหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปราสาทแคนครับรวมถึง โรงงานอาคม โรงทหารมืดโรงทหาร โรงงานอาคมมืดแล้วก็ค่ายกองทัพนะครับที่เราอัปเกรดเสร็จแล้วนะครับแอบอัปเกรด X-Bow ด้วยนะครับเป็นเลเวลตันแล้วก็บ้านเก้าจะเป็นเลเวลสามนั่นเอง เดี๋ยวนี้แก้วจะพามาชมกันนะครับว่าแก้วจะใช้สูตรอะไรปล้นเนาะก็ได้เลยนะครับเราจะไล่อัปเกรดกันนะครับซึ่งสิ่งที่แก้วอัปเกรดตอนนี้นะครับก็จะเป็น King Queen ครับที่แก้วพยายามที่จะอัปเกรดให้เป็นเลเวลสามสิบก็ใช้เวลานานเหมือนกันเพิ่งจะเป็นเลเวลแปดกับเลเวลสิบนะครับแล้วก็ทหารน้ำยานะครับก็ไล่อัปเกรดครับแก้วมีคำแนะนำนะว่าผู้ชมใช้ตัวไหนนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยแก้วต้องการที่จะทำคอนเทนต์โดยใช้ขวานครับแก้วอยากเล่นขวานครับขวานมันปล้นง่ายแก้วก็เลือกที่จะอัปเกรดขวานนะครับแล้วก็น้ำยาเพิ่มเลือดนั่นเองนี่คือแนวทางนะครับผู้ชมก็อัปเกรดตัวที่ใช้บ่อยๆครับจะเป็นมังกรจะเป็นหมูป่าได้เลยนะครับหรือจะเป็นแม่มดก็เยี่ยมเลย ซึ่งแก้วจะอัปเกรดอันนี้เลยนะครับเป็นคลังเก็บน้ำอมฤตนะครับแล้วก็คลังเก็บทองคำครับซึ่งแล้วก็ทองคำนะครับมันจะเหลืออยู่นะครับแก้วจะ ใช้ไปกับกำแพงครับ <laughs> แม่เป็นอะไรที่แลดูไม่คุ้มเนาะโอเคแก้วก็ใช้อย่างนี้เลยแล้วก็เราสามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มได้ไหมได้นะครับอัปเกรดเป็นทางฝั่งของเครื่องขุดเจาะน้ำอมฤตมืดนั่นเองวันนี้แก้วจะพาชมนะครับไปชมกับสูตรที่แก้วบอกไปนะครับเป็นการใช้ขวานแก้วใช้ขวานยี่สิบตัวนะครับสนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็ปล้นดีๆเลยนะครับแล้วก็เราจะไม่ใช้ฐานแคนสองตานะครับแล้วก็ตาสุดท้ายแก้วจะใช้ฐานแคนชมกันเพื่อชมท่านใดจะเอาไปปล้นเอาไปวอนครับสามารถที่จะเลือกรับชมได้เลยโอเคเมื่อพร้อมแล้วก็ไป ลุยกันเลย โอเคเจอบ้านนี้แล้วนะครับเป็นบ้านที่รวยมากๆเลยนะครับแก้วก็เน้นนะครับว่าให้โจมตีบ้านรัวๆนะครับสักประมาณอย่างละห้าแสนนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำม่วงครับห้าแสนขึ้นไปก็โจมตีได้เลยจะเห็นว่าบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่เขาจัดมาเพื่อการสายอากาศนะครับจะเห็นว่าป้อมพูนครับอยู่ตรงกลางสี่ป้อมเลยนะครับเขาต้องการที่จะการสายอากาศนั่นเองฉะนั้นครับเราอาจจะไม่ได้เข้าตรงกลางก็ได้นะครับเราวนรอบบ้านนะครับแล้วก็ฟาดทรัพยากรมาหมดเลยได้เลยนะครับซึ่งเราจะต้องเช็คฐานแคนก่อนนะครับแก้วได้ใส่หมูป่ามานะครับเพื่อที่จะลงไปนะครับเช็คฐานแคนโอเคไม่มีตัวอะไรออกมานะครับฉะนั้นเราสามารถที่จะเข้าได้แล้วนะครับโดยการเข้าของแก้วแก้วจะใช้ขวานลงไปด้านขวาด้านซ้ายหนึ่งตัวนะครับถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งก่อสร้างที่เลือดเยอะก็อาจจะปล่อยลงไปสองตัวเพื่อที่จะตัดทางครับแล้วก็เราจะสแมัชกันเข้าไปนะครับ <laughs> เราเราจะยัดเข้าไปนะครับโดยใช้คิงควีนขวาน แล้วก็พ่อมดนะครับลงไป โอเคเราเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราใช้น้ำยาเพิ่มเลือดลงไปนะครับเพราะขวานเจอกับ ทางฝั่งของระเบิดยักษ์นั่นเองแกดูขวานก่อนนะครับว่าไปด้านไหน มีบางส่วนไปด้านในนะครับฉะนั้นแก้วจะใช้เพิ่มเลือดลงไปด้านใน แล้วก็ใช้น้ำยาบ้าลงไปเลย คือผู้ชมต้องดูให้ไวนะครับว่าขวานมันอยู่ตรงไหนกันนะครับต้องมองให้ดีนะครับว่าเออมันไปด้านขวาด้านซ้ายนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยเราดูไม่ดีนะครับเราอาจจะพลาดได้แก้วใช้เพิ่มเลือดลงไปหนึ่งขวดตรงนี้เลย และแก้วปล่อยยาบ้าลงไป โอเคแก้วใช้มังกรน้อยไปด้านขวา แล้วก็จะเข้าไปนะครับขวานยังไปต่อได้นะครับถือว่าเยี่ยมเลย ส่วนควีนครับก็จะค่อยๆไปนะใจเย็นๆนะครับไม่ไม่เร็วเหมือนขวานขวานไปด้านบนแล้วนะครับแก้วใช้ยาพิษไปที่คิงเลยนะครับแก้วปล่อยธนูลงไปด้านซ้าย แล้วก็ขวานนะครับโจมตีคิงได้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับจากนั้นจะไปด้านบน แต่ว่าเราไม่มีเพิ่มเลือดแล้วนะครับผู้ชมอาจจะเปลี่ยนนะครับอาจจะใช้เพิ่มเลือดสามขวดครับแล้วก็ใช้อายาบ้าหนึ่งขวดก็ได้เลยนะครับแล้วแต่การเล่นเนาะซึ่งตอนนี้ขวานจะเข้าไปนะครับเราเหลือประมาณห้าตัวนะครับที่จะโจมตีป้อมธนูนั่นเองก็มีควีนโจมตีป้อมธนูนะครับขวานตายลงไปแล้วเราก็ได้มาทั้งหมด กี่เปอร์เซ็นต์ โอเคถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สามดาวนะครับแต่เราก็ได้ทรัพยากรมาเกือบหมดเลยนะครับเหลือเป็นน้ำม่วงอีกเพียงแค่ สามพัน หยดเท่านั้นเองครับก็ก็โอเคเลยนะครับตอนนี้เราได้มาทั้งหมด หกแสน แล้วก็ได้น้ำม่วงมา เจ็ดแสน ครับแล้วก็ดำๆอีก สามพัน มาชมตอนที่สองกันต่อนะครับบ้านนี้เป็นบ้านเก้าที่ไม่ยากครับเป็นบ้านที่รีบขึ้นบ้านครับแล้วก็มีทรัพยากรตามที่เราต้องการครับคือทองคำ ห้าแสนเหรียญนะครับแล้วก็น้ำม่วง หกแสน หยดนะครับเราจะเข้าไปกันเหมือนเดิมเลยนะครับเราจะใช้ฐานแคนก่อนครับอาจจะใช้ธนูเช็คก็ได้นะครับแต่แก้วปล่อยหมูป่าลงไป ไม่มีฐานแคนครับเราใช้ขวานลงไปด้านซ้ายนะครับหนึ่งตัวด้านขวาหนึ่งตัวเลยนะครับเพื่อที่จะตัดทางด้านข้างนั่นเองแล้วก็ใช้คิงลงไปนะครับปล่อยควีนไปขวานเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ข้อมูลลงไปเอาแก้วไปขวานยังไม่หมดเนาะโอเคเราจะเข้าไปกันครับดูว่าขวานจะไปด้านไหน ขวานจะเข้าไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะเข้าไป เราก็ดีเลย์ได้นะครับไม่ต้องด่วนใช้เพิ่มเลือดเนาะขวานเข้าไปตรงกลางครับมีบางส่วนจะเข้าไปแล้วปล่อยเพิ่มเลือดไปที่หอคอยระเบิดเลยนะครับเพราะว่ามันจะระเบิดครับแล้วก็จะคล้ายๆกับระเบิดยักษ์นั่นเอง และแก้วสามารถที่จะใช้น้ำยาบ้าลงไปได้ครับแก้วมองว่าด้านในเนี่ยขวานเข้าไปที่ที่ขุดเจาะกับที่เก็บทรัพยากรครับเราไม่ต้องใช้ยาบ้าก็ได้โอเค เดี๋ยวแก้วใช้ ยาบ้าตรงนี้แล้วกันเนาะเพื่อที่จะได้ไวๆนะครับอันนี้ผู้ชมก็ดีไซน์ได้เลยนะครับว่าจะใช้ตรงไหน แก้วใช้เพิ่มเลือดลงไปด้านบน และใช้ยาบ้าลงไปด้านบนครับปล่อยยาพิษไปที่ควีนปล่อยมังกรน้อยไปด้านซ้ายนะครับปล่อยธนูลงไป ง่ายไหมสุดนี้ง่ายเนาะแต่แก้วมีถ้วยไม่สูงมากครับแต่แก้วไม่ได้ต้องการที่จะฝึกฝีมือนะครับแก้วต้องการที่จะฟาร์มอ่าปล้นหนักๆเลยนะครับก็ตาละห้าแสนนะครับสองตาก็หนึ่งล้านแล้วนะครับถือว่าเยอะเลยนะครับก็สักประมาณพันถ้วยเนี่ยกำลังเจอบ้านที่รวยแล้วก็ตีง่ายๆนะครับท่านใดที่จะต้องการตีง่ายๆก็สามารถที่จะลดถ้วยลงมาได้นะครับหรือว่าจะขยับสูงหน่อยนะครับเป็นพันสองพันสามนะครับเพื่อที่จะตีบ้านโหดขึ้นได้ฝึกฝีมือก็ก็แล้วแต่เลย เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับโดยตาสุดท้ายนะครับแก้วจะใช้ทางฝั่งของฐานแคนครับซึ่งแก้วจะขอฐานแคนเป็น แก้วว่าขวานก็ได้นะเนี่ยเราขอเป็นขวาน ขอเป็นขวานก็ได้นะครับหรือว่าจะ ขอเป็นปลาหินก็ได้นะครับเพราะว่าเราจุได้สามสิบช่องเราสามารถที่จะขอปลาหินได้ห้าตัวนะครับแก้วขอปลาหินและน้ำยาที่ใช้นะครับแก้วไม่รู้จะใช้น้ำยาไหนดีนะครับแก้วมองว่าใช้เป็นยาแช่ก็ง่ายๆนะครับคลาสสิกดีแล้วเดี๋ยวแก้วจะทำการ ซื้อเวลาเลยนะครับเพื่อที่จะไปโจมตีเสียดายนะครับไอดีนี้ตั้งใจจะเก็บเก็บทางฝั่งของเพชรเนี่ยให้ได้ สองพัน เมตรนะครับแก้วจะได้ช่างคนที่ห้าแล้วนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปตีกัน โอเคเจอบ้านนี้แล้วนะครับก็เป็นบ้านเก้า อ่าเที่ยวรีบขึ้นบ้านเหมือนเดิมเลยนะครับถ้วยแถวนี้เนี่ยโอเคเลยนะเดี๋ยวจะเข้าไปกันครับซึ่งแก้วมองว่าเราจะเข้าที่ปราสาทแคนครับ จุดที่เราจะดึงฐานแคนออกมาครับค่อนข้างยากเลยเพราะว่าเขาทำการใช้อาวุธนะครับคุมอย่างดีเลยฉะนั้นครับเราอาจจะต้องปล่อยหมูป่าลงไปด้าน ด้านไหนดีถึงจะดึงฐานแคนออกมาได้นะครับแก้วใช้ด้านใน โอเคน่าจะไม่มีเนาะ เราสามารถที่จะเข้าไปได้ครับโดยแก้วใช้ขวานลงไปด้านขวาหนึ่งตัวด้านซ้ายหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะตัดทาง ได้ขวาโจมตีได้นะครับด้านซ้ายโจมตีได้ไหม ก็จะเข้าไปนะครับเราปล่อยด้านซ้ายลงไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวเลย แล้วก็ด้านขวานะครับสามารถที่จะโจมตีได้แล้วเข้ากันครับปล่อยคิงควีน ขวาน ฐานแคน พอมดลงไปนะครับก็เล่นง่ายๆเนาะไม่ยากเลยนะเป็นสูตรที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็จะเข้าไปด้านซ้ายครับเราดูขวานะครับว่าไปด้านไหนมีด้านขวานะครับแต่แก้วให้ความสนใจกับด้านซ้ายมากกว่านะครับเราปล่อยเพิ่มเลือดยาบ้าลงไป แก้วคิดว่าแก้วแช่ไปที่คิงแล้วกัน เพราะแก้วไม่รู้จะแช่ที่อะไรดีนะเราไปด้านขวานะครับเราสามารถที่จะใช้เพิ่มเลือดลงไปได้นะครับปล่อยยาบ้าลงไป ยาพิษก็ไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ใช้กับคิงเราสามารถที่จะทิ้งไปได้นะครับแล้วก็ใช้มังกรน้อยธนูลงไปตรงนี้เลย โอเคก็จะประมาณนี้เลยครับแก้วนำมาฝากกันครับกับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังที่จะอัปเกรดทางฝั่งของอาวุธต่างๆครับหรือว่าอัปเกรดสิ่งก่อสร้างในบ้านเก้านะครับก็สามารถที่จะเอาสูตรนี้ไปเล่นกันได้นะครับเป็นสูตรที่เล่นง่ายถึงแม้ว่าบางตาเราจะไม่ได้สามดาวนะครับแต่บอกเลยนะครับว่าเปอร์เซ็นต์สูงๆแน่นอนแล้วก็ถ้วยที่แนะนำครับพันถ้วยใช้ดีจริงครับก็ก็อย่างที่แก้วเล่นไปนะครับแก้วกดไม่นานนะครับประมาณสามสิบตานะครับก็เจอเลยเดี๋ยวเรากลับไปดูที่บ้านกันครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เนี่ยแก้วตีไปสามตานะครับ ก็จะพบว่าแก้วได้ทองคำมาประมาณ ล้านหกนะครับ ประมาณล้านหกได้นะครับ แล้วก็น้ำม่วงครับได้มาประมาณล้านเจ็ดล้านแปดครับ น่าใช่ไหมน่าใช่เนาะแก้วน่าจะคำนวณไม่ผิดนะครับ ถือว่าเยอะนะ และเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้นะครับในคำอธิบาย สามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลย โอเค วันนี้แก้วตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ